เนื้อหาต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอาแล้วครับผม วันนี้เราจะไปเล่นเกม Roblox ใน map Rais a floppa floppa มันเป็นตัวเอียง floppa มันก็คือ แมว ใช่ครับ แมว เรียกว่าถูกใจทาสแมวจัดจัดเอาละครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็จะเจอน้องนะครับเอ้ยน้องน้องไปไหน โอ้โห สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ เรียกว่า โอ้ my god โอ้ my god มันไม่จริงใช่ไหม มาเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ โอ้โหเรียกว่าหม่ำชัดๆเราจะเรียกมันว่าเจ้าหม่ำนะ วิธีเล่นนะครับก็คือการ double click นี่คลิกไปคลิกไปน้องก็จะหย่อนเงินลงมานะครับ ตอนเนี้ยเนี่ยคือความความหิวของน้องนะ น้องจะมากินข้าวตอนนี้นะครับโอเค
น้องไปไหนเนี่ยน้องไม่อยู่น้องอยู่นี่เราคิดกันนะเราฟาร์มไปก่อนฟาร์มนะฟาร์มฟาร์มคลิกไปคลิกเข้าไปคลิกอย่างเดียวครับตอนนี้น้องนิ่งนะน้องนิ่งเรียกว่าตอนนี้น้องนิ่งนะคลิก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 ครับคลิกโอ้โห
ตอนนี้น้องน้องขี้อีกแล้วครับผม นี่เพิ่มเสียงน้องเข้ามาหน่อย มีเสียงตด เรียกว่าตอนน้องอุจจาระหรือถ่าย เราก็สามารถที่จะปั๊มเงินได้นะครับ เรียกว่าโอ้โห โอ วี พี จัดจัดเรียกว่าตอนนี้น้องหิวจัดจัดแล้ว เราไปให้อาหารน้องต่อ วิธีให้ อุ้ยวิธีให้ อ๋อต้องซื้อ นี่อาหารของน้อง floppa หรือก็คืออาหารไอ้หม่ำนั่นเอง วิธีกดนี่มีอาหารแล้ว กดวางใส่ปุ๊บ มาดิน้องมากินแล้วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วอ่าเฮ้ยน้องกินน่ารักจัดจัดมีเสียงงำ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 ไปเอาเฮ้ยตอนนี้สังเกตอะไรไหมครับ น้องสองขวบแล้วดังนั้นเราก็ต้องซื้ออะไรครับ ซื้อของขวัญให้น้องซะหน่อย เรื่องการซื้อของขวัญนะครับ เราก็เข้ามาที่นี่เลยร้านค้า ดอท คอม เราจะซื้ออะไรให้น้องดีเนาะตอนนี้มีอยู่สองร้อยบาท เอาเรามาจ้างรูเมทให้น้องเป็นเกาะของขวัญก่อนดีกว่า นี่จัดมาปึ๊บนี่รูเมทเกิดมาแล้ว เรียกว่าตัวสีเหลืองเชียวนะ เอาละแล้ววิธีเล่น อ๋อ กดคุยกับค่าเช่าของคุณเท่าไหร่ โย่ห้าสิบบาท โอเค ตอนนี้น้องหิวอีกแล้วนะครับ แล้วก็ปั๊มเงินก่อน ปั๊มเงิน อ่า แล้วก็มาฟาร์มกันต่อเลยนะครับ แล้วก็คลิกกับน้องน้อง คุยกับน้องเขาหน่อยเหมียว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  เรียกว่าเจ้าหม่ำของเรานี่มันกินจุเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคน แป๊บแป๊บมันหิวแป๊บแป๊บมันหิวอีกแล้ว มันจะกินกินขี้ๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องต้องตามไปกด ที่มันตลอด เพื่อทำการฟาร์มเงินของเรา เรียกว่าน้องเมื่อน้องขี้น่ะ น้องจะ แจกเงินเอาไว้ตรงนี้นะ ตอนนี้น้องของเราเนี่ย น้องหม่ำของเราเนี่ย อายุสามขวบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน แล้วตอนนี้น้องหิวนะครับ เราไปให้อาหารน้องก่อน นี่ แล้วเราก็มาทำการซื้อของขวัญให้กับน้องหน่อยดีกว่า สิ่งที่เราจะซื้อซื้ออะไรดีหนอ เรามี สี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ เอิมเอิม เรามาซื้อ เออ ซื้อ เครื่องเล่นที่ฝนเล็บให้น้องเขาหน่อยดีกว่านะ นี่ แล้วมันอยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ย นี่ครับ อยู่ตรงนี้แต่น้องไม่เล่นเลย น้องเล่นให้ดูหน่อยดิน้อง น้องหม่ำกู น้องหม่ำผมนี่เรียกว่าไม่เล่นอะไรทั้งสิ้นนะ เอาแล้วครับทุกคน ตอนนี้เรียกว่าน้องเนี่ย ให้เงินเรามาอย่างแบบแบบว่าอู้ฟู่เลยอะ ดูดิครับ ห้าร้อยกว่าบาท แล้วน้องแบบขยันยืนนิ่งด้วยซะด้วยนะ เรียกว่าน้องหิวอีกแล้ว <laughs> ลืมลืมให้อาหาร นี่ ไป ไปกินเร็ว ไปเร็ว โอ้ยน้องเกือบตายนะครับ เราไปซื้ออาหารให้น้องสักตุนไว้หน่อยดีกว่า นี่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 ซื้อไว้เยอะๆเลย แล้วก็ ซื้อ option ให้น้องซะหน่อย เพื่อความเท่ นี่ เรียกว่าเกมบอลจัดๆ โอ้ย เรียกว่าตอนนี้น้องมีหมวกแล้วนะครับ จัดว่าเท่ แล้วก็เลี้ยง การเลี้ยงแมวนี่มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับทุกคน เรียกว่าถ้าเกิดเราคลิกที่แมวแล้วเราได้เงินมาในชีวิตจริงนี่ ผมจะเลี้ยงสักสิบตัวนะครับ โอ้โห เรียกว่ารวยไปแล้วครับป่านนี้ แต่น้อยมาน้องมาถ่ายเบาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ เหมียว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  เรียกว่าตอนนี้อายุสี่ขวบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องหม่ำ floppa ของเรานะครับผม เรียกว่าหิวเก่งมากๆ เรียกว่าน้องกินโคตรเก่งอะครับ แต่ว่าน้องก็โตไวมากๆเลยนะครับ ทุกคน ถือว่าเลี้ยง ถึงว่าเลี้ยงได้ดีนะครับผม งั้นเรามา ซื้อของให้น้องอีกสักหน่อย นี่สิ่งที่เราจะซื้อต่อไปนะครับ นี่เลยครับ เราจะต้องจ้างแม่บ้านสุดน่ารัก คิมิเนโตะ สักสักคนมานะครับ อืม แต่เงินเราจะไม่พอนะครับ ไม่เป็นไร น้องรอได้ ปั๊ม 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 ปั๊มต่อ ดูดูดูความน่ารักของน้องหม่ำเขาจะยืนให้เราปั๊มเงินนะ อ้าว ชมไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวชมไม่ได้เลยนะชมปุ๊บเดินปั๊บ นี่มายืนนิ่งๆอยู่แล้วชอบเลยจังหวะนี้จังหวะนี้รีบกดรีบกดน้องอย่าเดินหนีน้องไปไหนอะฮัลโหล ฮัลโหลน้องอ่าโอเคตอนนี้น้องอยู่ที่เราสร้างเงินแล้วเอาละครับ ตอนนี้มีเงิน หนึ่งพัน บาท ไปซื้อสิ่งที่หวังไว้ตันตันตันแตรนฟึบ ไหนล่ะครับเมดนี่ โอ้โหสิ่งที่คิด โอ้โห กับสิ่งที่ได้ นึกว่าจิงโจ้ โอ้โหเรียกว่าน่ากลัวจัดจัด แต่ข้อดีของเขานี่คืออะไรครับเขาเดินมาทำอะไรครับ อ๋อ เราจะต้องไม่ต้องเติมอาหารให้น้องเองแล้วนะครับเรามีเมดนะครับ เมดจะทำการ เติมอาหารแล้วก็เก็บขี้เก็บเยี่ยวให้เอง เรียกว่าถึงหน้าตาจะอุบาท แต่ทำงานได้ดีจัดจัด น้องขี้นานมากเลยนะครับทุกคน ท้องเสียหรือเปล่า <laughs> เออเสร็จแล้วนี่ได้ถุงเงิน น้องมาเอาอีกแล้วน้องมา เรียกว่าผมชอบช่วงจังหวะนี้มากเลยครับ ถึงน้องจะถ่ายเสียงดังไปหน่อยแต่ว่าเราสามารถที่จะกดเงินได้รัวๆเลยนะครับทีเดียวเรียกว่าก๊อตจัดจาด ก๊อตโคตรๆโอ้โหดูดู
เหมือนเป็นช่องอีเวนต์สำหรับผมเลยนะครับกดกดอย่างเดียวจังหวะนี้กดกดไม่ยั้ง เรียกว่ากดอย่างเดียว เรียกว่าน้องร้องเหมียวเหมียวเหมียวรัวๆไม่หยุด
โอ้โหน้องถ่ายนานจัดจาด แล้วก็ไส้รั่วมาจากไหนเนี่ยไส้พังไปหมดแล้วมั้งครับตอนนี้ โอ้โหถ้าจะถ่ายนานขนาดนี้ก็ โอ้ยโอ้โหยังไม่เสร็จ โอ้โหถ่ายเป็นเงินเป็นทองซะด้วย โอ้โห จัดจ้านจัดจัด เรียกว่ารูเมทของเรา ไม่ค่อยทำงานเลยรูเมท วันวันทำแค่อาหารเนี้ยเหรอ เรามาซื้อของให้น้องเรากันหน่อยดีกว่า โอ้หายไปไรอุ้ยน้องหกขวบอุ้ยนี่ เราสร้างแฟนมาให้น้องแล้วนะครับ โอ้โห มาเบอร์สอง เรียกว่ามีโบด้วยโอ้โหแจ่มจ้าด แต่หน้าเหมือนแบบหน้าเหมือนกันเลยครับเรียกว่าก๊อปก๊อปปี้เพสเลยนะครับ แล้วน้องตัวนี้ให้ตังค์ได้ไหมไม่ได้นะน้องยังเล็กนะ อยากได้อีกสักตัวนะครับพี่พี่ ผมอยากเลี้ยงไอ้หม่ำอีกสักตัว เอ้ยตอนนี้น้องเราหิวละ เรียกว่าน้องเรากินเก่งเหมือนเดิม เออซื้อที่แท่นแท่นบูชามา อืม อุ้ยเราต้องเก็บเงินให้ได้ ห้าพัน บาทนะครับ เพื่อจะซื้อเจ้านี่ คูณสี่เงินสด เอ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรครับ อ๋อ นี่คือแท่นบูชานะ เอาละครับทุกคน ตอนนี้น้องหม่ำได้คลอดลูกออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้ยเรียกว่า น่ารักจิ๊บเป่งเลย อืม ตอนนี้เราจะทำครอบครัวน้องหม่ำนะครับ สร้างครอบครัวน้องหม่ำให้อู้ฟู่ไปเลยละกัน เรียกว่าเดิน เดินกันโอ้โหพร้อมกันแบบ โอ้โหต่อแถวแบบมีมารยาทจัดดูดิ โอ้โห เดิน เดินโคตรจะพร้อมเลยไปไหนไปกันครับดูดิ โอ้โห เรียกว่าโคตรเท่ อะไรครับ คลิกตังต่อ มาไป นี่ความเชื่อนะครับ เนื้อหาต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุย ไม่ใช่ เอาละครับทุกคน ไม่ทันไรนะครับ ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยนะครับ น้องหม่ำของเราเนี่ยครับ อายุสิบขวบเป็นที่เรียบร้อย เราก็มาซื้อของขวัญให้น้องสักหน่อย นี่เรามีอยู่ หกพัน สิ่งที่เราจะต้องซื้อนี่เลย โรงงานแคทนิปนี่เราซื้อปุ๊บได้อะไรไม่รู้ แล้วก็ เราจ้างแม่บ้านเนโกะ สองจุดศูนย์ มาอีกสักหน่อย นี่โหเรียกว่ากำยำ <laughs> เรียกว่าฮัลโหลผู้ชายหรือผู้หญิง เรียกว่า โอ้ยอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเลยครับพี่ มึงจะเป็นผู้ชายหรือมึงเป็นผู้หญิงมึงเอาให้แน่ๆดี โอ้โหเรียกว่าน่ากลัวโคตรๆตอนนี้ความเชื่อของเรา อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณล่ะเชื่อแบบผมหรือเปล่า ไม่ไม่ใช่ เอาละครับ ฟาร์มกันต่อ เอาละฮะทุกคนตอนเนี้ยความเชื่อของเรา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทุกคน มารอลุ้นกันดีกว่าว่า ถ้ามันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยมันจะได้อะไรครับ ไป เริ่มจากการเลี้ยงเจ้าหม่ำต่อไปเลย ตอนนี้เจ้าหม่ำของเรานะครับอายุ สิบสอง ขวบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เรียกว่าน้องแก่แล้วนะครับ ไม่สิเรียกว่าน้องเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะครับ แล้วเจ้าสองตัวที่ ติดสอยห้อยตามนี่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคลิกไปก็ไม่ได้เงินนะครับ เรียกว่าไร้ประโยชน์จัดจัด แต่ไม่เป็นไรครับ มีแค่มีหม่ำ ผมก็อุ่นใจ เพราะว่าน้องสามารถ ดูดิครับ ขี้โคตรจะนานทำให้เราได้เงินแบบ อืม ปั๊มเงินได้รัวๆ ตอนนี้เหลืออีกแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะ เราก็จะได้รู้แล้วครับว่ามันคืออะไรหนอ เจ้าความเชื่อ ไป มัมลูกมัม เอาเงินมาให้พ่อลูก เดี๋ยวลูก ทำงานหน่อยลูก แหม มา มาแล้วลูก เงินมาลูก เฮ้ย ตอนนี้ ตอนนี้ครบแล้วครับ มาลุ้นกันนะครับ กดเข้าไปเลย เป็นอะไร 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 เออ เอ้า เอ้า what มันคืออะไร ครบร้อยแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับ มีให้อัพต่ออีก เว้ย ผมว่าผมไม่เอาละ ไปอัพอย่างอื่นดีกว่า